สามสี่ปีเนี่ยหลายคนก็ลำบากแล้วก็ ผมว่าณปัจจุบันเนี่ยก็ เป็นเหมือนซอมบี้แหละที่เล่าให้ฟังเนาะเหมือนเหมือนมันเป็นซอมบี้คือโตก็ไม่โตตายก็ไม่ตายแต่บางคนก็ตายไปเลยแล้วก็ การทำงานเนี่ยเราส่งเสริมในเรื่องของรับจ้างผลิตแต่เราไม่มีดีไซน์ เรื่องการส่งเสริมให้มีสตาร์ทอัพเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี นะครับเพราะสตาร์ทอัพเนี่ยเขาจะมีแนวความคิดของเขาแล้วก็มีมีนวัตกรรมใหม่ๆออกมาเยอะนะครับ แต่ว่าจะทำยังไงเขาเติบโตได้
เอเปกคือเวทีความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เป้าหมายหลักคือการส่งเสริมการเปิดเสรีการค้าการลงทุน ความร่วมมือในมิติทางด้านสังคม และการพัฒนาในอีกหลาย ๆ ด้าน คุณแดนชมเพ็ญ ประธานกรรมการบริหารบริษัทสยามดีเคเอนจิเนียริ่งจำกัด ได้นำนวัตกรรมทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัล มาปรับใช้จนได้รับรางวัลอุตสาหกรรมดีเด่น ประเภทการจัดการเทคโนโลยีเชิงนวัตกรรม และอีกหลากหลายรางวัล เช่น รางวัลวิสาหกิจต้นแบบดีเด่น รางวัลองค์กรแห่งความสุข วันนี้เราจะพาท่านไปฟังมุมมองของคุณแดนในการบริหารงาน และสิ่งที่ภาคเอกชนหรือผู้ประกอบการ ต้องการรับการสนับสนุนจากภาครัฐ เพื่อสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้แก่ทุกภาคส่วนในสังคม
ผมนายแดนชมเพ็ญนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทสยาม ดี เค Engineering นะครับเป็นบริษัทที่รับออกแบบและผลิต Jig Fixture Automation ในลายการผลิตรถยนต์นะครับ จริงๆเราเราคุยกับทางคณะกรรมการสอบถามสอบถามแล้วก็ตอนที่เรา present เนี่ยเราบอกว่าเป็นโรงเราเป็นโรงงานที่เกิดมาจากโรงงานเล็กเกิดจากเงิน สองหมื่น เมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วนะครับแล้วเราก็มองว่าภาคอุตสาหกรรมเนี่ย ในบ้านเราเนี่ยนะครับก็จะมีงานของที่ต่างชาติทำจะเป็นงานด้านดีไซน์ออกแบบ jig fixture เครื่องจักร เครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในลายประกอบรถยนต์เราก็มองว่าเอ๊ะทำไมเราคนไทยเนี่ยเราก็มีความสามารถเนาะ เราก็สามารถทำได้ก็เลยเริ่มเริ่มทำแล้วก็เริ่มดีไซน์ออกไปแล้วก็ขายขายความคิดซึ่งเขาก็ยอมรับได้แล้วก็เราก็เริ่มเติบโตมาจากเงิน สองหมื่น ถึงจนถึงปัจจุบัน โรงงานโรงงานส่วนใหญ่เนี่ยจะมีโรงงานเป็นโรงงานที่ machine นะครับจะไม่ค่อยมีงานดีไซน์ เป็นงานรับจ้างนะครับรับจ้างผลิตนะครับแต่เรามองว่าการรับจ้างผลิตเนี่ยมันต้อง bidding สมมุติว่าคุณเป็นเป็นฝ่ายจะซื้อเนี่ยคุณมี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  drawing แล้วมีดีไซน์แล้วเนี่ยคุณก็ต้องส่งไปให้สามเจ้าอย่างน้อยสามเจ้าโดยโดย ไอ เอส โอ ใช่ไหมฮะแล้ว bid กันเจ้าไหนที่ให้ราคาดีที่สุดที่เหมาะสมที่สุดคุณก็จะเลือกเจ้านั้น แล้วถ้าผมวันนี้ผมแพ้แพ้ไปละ วันหน้าผมต้อง bid ผมก็ต้อง bid ให้ถูกลง พอถูกลงปีหน้าปีหน้าไอ้เจ้าเจ้าเก่าเนี่ยเขาเขาไม่ได้เขาก็ต้องบิดถูกลง มันก็หมายความว่าคนไทยแทบจะไม่ได้อะไร ถูกไหมมันก็จะไม่เหลืออะไรสุดท้ายคุณก็จะเหลือคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีสำหรับพนักงานถูกไหมครับคุณก็จะไม่เหลือเงินที่จะต้องพัฒนาองค์กรคุณ ไม่ว่าพัฒนาด้านเครื่องจักรพัฒนาคนคุณไม่มีเหลือเลย ผมก็เลยผมผมไม่เดินทิศทางนี้ผมเดินทิศทางการขายความคิดขายดีไซน์และอีกอย่างหนึ่งมันมันส่งเสริมให้เราได้โน้ตฮาวใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญ อันนี้คือชมก่อนนะรัฐบาลตั้งสตาร์ทอัพเนี่ยผมผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเราจะได้คนรุ่นใหม่ในการทำทำงานแล้วก็ได้โปรเจกต์ใหม่ๆในการที่ที่จะต้องเอาไปนะครับสิ่งเดียวที่จะต้องส่งเสริมเขาคือทุน นะครับเรื่องทุนเรื่อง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 ความสามารถในการแข่งขันนะครับ ไม่ว่าจะทุนในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือไม่ว่าจะทุนในเรื่องของการเงินนะครับการเงินเนี่ยเราเองเราก็บอกเลยว่าการเงินทุนการเงินบ้านเราเนี่ยมันแพง นะครับจะสู้กับต่างประเทศก็ลำบากสองคือทุนเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเราก็นำเข้าซะทั้งหมดเลยนะครับอย่างผมผมซื้อซอฟต์แวร์เนี่ย ค่อนข้างแพงมากตัวโปรเจกต์ตัวตัวที่เป็น top เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมซื้อตัวล้านกว่าบาท ถามว่า เอ ส เอ็ม อี หรือสตาร์ทอัพเล็กๆเนี่ยไปซื้อซอฟต์แวร์ไหวไหมผมมองว่าถ้าสตาร์ทอัพหรือ เอส เอ็ม อี เล็กๆเนี่ยได้เติบโตเนี่ยสิ่งที่ return กับรัฐบาลเนี่ยมันไม่ได้แค่ ภาษีที่เก็บได้นะหมายถึงว่าความเจริญรุ่งเรืองของของภาคอุตสาหกรรมแล้วก็นำไปสู่ ความมั่งคั่งของประเทศนะครับมันมันไปได้มหาศาลนะแต่จริงถ้าเรามองไกลๆเนี่ยเราจะเห็นถึงภาพอนาคตประเทศไทย นั้นอยากให้ให้ให้ก่อนที่เขาเขาจะเริ่มลงมือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยากให้ภาครัฐเนี่ยไปดูต้นทุน จะทำไงให้ต้นทุนเขาลดแล้วสู้ได้